สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ หากชื่นชอบและอยากสนับสนุนผมสามารถสนับสนุนผ่านทางปุ่ม Super Thanks หรือบัญชีธนาคารได้เลยนะครับขอบคุณครับ ตอนที่ 1407 ยอดเขาเทียนมู่ เมื่อยืนอยู่บนเขาเทียนมู่ขอเพียงเป็นจอมยุทธขั้นครึ่งเซียนขึ้นไปก็จะสามารถมองเห็นเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นได้อย่างชัดเจน ทุกๆช่วงเวลาจะมีศิษย์พรรคมารตายไปเป็นจำนวนมากเย่เซียวเสียงและโอหยางหวนต่างก็เป็นบุคคลระดับสูงที่มีชื่อเสียงเลื่องลือไปทั่วโลก แต่น่าเสียดายที่ถูกฆ่าตายกลายเป็นจุนไปแล้ว มันน่าสังเวชใจจนพูดไม่ออกเลยทีเดียว เสียงดังโหวกเวกไม่มีใครสามารถรักษาทางที่นิ่งสงบเอาไว้ได้เลย ตอนนี้ทำยังไงล่ะพลังของเหล่ากบฏแห่งเซิ่งหมิงแข็งแกร่งเกินไป จอมยุทธแห่งพรรคเทพป้าเยี่ยต้านทานพวกเขาไว้ไม่ได้แล้ว จอมยุทธแห่งเผ่าอัคคีทั้งหมดตกใจกลัวจนตัวสั่นพวกเขามองหน้ากันไปมา จากนั้นก็จ้องมองไปทางชิววี่และบรรพบุรุษเซียนทั้งสองหวังว่าพวกเขาจะคิดแผนการตอบโต้ออกไปได้ ชิววี่พยายามทำให้ตัวเองนิ่งสงบเอาไว้เขากวาดสายตามองจอมยุทธทั้งหลายที่อยู่ในบริเวณแล้วกล่าวว่า จางลั่วเฉินและเหล่ากบฏแห่งเซิ่งหมิงไม่ทำตามกฎบ้านเมือง มีเพียงทุกคนร่วมมือกันเท่านั้นจึงจะสามารถทำให้เขาล่าถอยออกไปได้ แน่นอนว่ามีจอมยุทธไม่น้อยที่มีความสัมพันธ์อันดีต่อเผ่าอัคคีและพร้อมที่จะจัดการจางลั่วเฉินเพื่อเอาใจชิววี่ แต่สถานการณ์ในตอนนี้กลับทำให้ความคิดของพวกเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว จางลั่วเฉินแข็งแกร่งมากเกินไปแม้แต่มหาเซียนทั้งสองยังถูกตึงเอาไว้บุคคลอย่างราชาเซียนยังถูกฆ่าตายแล้วใครจะกล้าลงมือได้อีก สายตาของทุกคนจ้องมองไปทางหลิงซิวและหลิงเฟยวี่ จากนั้นพวกเขาก็ถอนหายใจออกมาเงียบๆและก้มหัวลงไปทั้งหมด มหาเซียนพลังสมาธิคนหนึ่งนั่งอยู่ในงานเลี้ยงแม้จะมีคนอย่างราชาสวรรค์โต้จ้านนั่งอยู่ยังไม่กล้าจะอวดดีถึงขนาดนั้น และจอมยุทธคนอื่นๆจะขนาดไหน ชิวี่มองเห็นจอมยุทธทั้งหลายพากันเงียบเขาก็นึกโกรธขึ้นในใจ ตุ้ม ค่ายกลป้องกันเขาเทียนมู่ถูกโจมตี เผยให้เห็นม่านสายฟ้าชั้นหนึ่งปกคลุมภูเขาทั้งหมดเอาไว้ แต่ทว่าม่านแสงป้องกันสามารถต้านทานพลังเอาไว้ได้เพียงชั่วอึดใจเดียวเท่านั้นแล้วมันก็ถูกทำลายไปด้วยพลังของกระถางไคหยวนลี่ เสียงมังกรคำรามดังขึ้นตามมาด้วยร่างมังกรทองขนาดใหญ่9ตัวที่ลากราชมังกรทองเอาไว้ มันพุ่งขึ้นไปถึงยอดเขาปรากฏขึ้นที่ลานจัดพิธี หลังจากนั้นอมนุษย์เซียน4ตัวที่แบกกระถางไคโยลี่ก็บินขึ้นมาถึงและหยุดลงที่ด้านหลังราชมังกรทอง สมาชิกของมังกรคุ้มภัยสวมชุดสีขาวและหน้ากากเอาไว้ทั้งหมด พวกเขายืนอยู่ทั้งซ้ายและขวาของราชมังกรทองและมีพลังสายเซียนที่แข็งแกร่งมากมายแผ่กระจายออกมาจากร่างกายของพวกเขาทำให้จอมยุทธที่อ่อนแอจำนวนหนึ่งหวาดกลัวจนตัวสั่นเทิมหรือกระทั่งคุกเข่าลงไปที่พื้นเลยทีเดียว สมาชิกของมังกรคุ้มภัยหนึ่งในนั้นกล่าวเสียงดังก้อง รัชทายาทมายังที่แห่งนี้เพื่อเซ่นไหว้ฟ้าดินคนอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องหากยังไม่อยากตายก็ถอยหลบไปให้เร็วที่สุด ไปกันเถอะคนกลุ่มนี้ร้ายกาจมากเกินไปไม่ควรที่จะไปท้าทายกับพวกเขา มีคนกล่าวเช่นนี้ออกมาเบาๆจอมยุทธมากกว่าครึ่งในงานเลี้ยงล่าถอยออกไปทันทีไม่มีใครกล้าที่จะเป็นศัตรูกลับไปที่ศูนย์กลางเซิ่งหมิง แน่นอนว่ายังมีจอมยุทธที่แข็งแกร่งอยู่อีกจำนวนหนึ่งยังคงนั่งอยู่ในงานเลี้ยง จ้องมองสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดอย่างใจเย็น จางลั่วเฉินนั่งอยู่ในราชรถมังกรทองเขาจ้องมองมู่หลิงซีที่ยังอยู่ในตำแหน่งสูงที่สุดในงานเลี้ยง มู่หลิงซีในวันนี้มีความงดงามเป็นพิเศษนางสวมชุดแต่งงานลายหงสีแดงสด นางแต่งหน้าอย่างสวยงามราวกับว่าเป็นหญิงสาวที่งดงามที่สุดในโลก ทั้งสองสบตากันแล้วเผยรอยยิ้มออกมา แต่สิ่งที่ไม่เหมือนกันเลยก็คือรอยยิ้มของมู่หลิงซีเต็มไปด้วยน้ำตาความซาบซึ้งในใจของนางไม่อาจจะเอ่ยออกมาเป็นคำพูดได้เลย ภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้านางคิดว่ามันจะสามารถเกิดขึ้นได้ในความฝันเท่านั้นนางไม่กล้าคิดเลยว่ามันจะเกิดขึ้นในชีวิตของนาง ชายที่ตัวเองรักคนนั้นสามารถนั่งราชรถมังกรทองนำกองกำลังทั้งหลายเข้ามาเพื่อพานางหนีไป ในชีวิตนี้นางคงจะไม่ขออะไรอีกแล้ว นอกจากมู่หลิงซีแล้วยังมีหญิงสาวอีกหลายคนที่อยู่ในบริเวณนั้น พวกนางทั้งอิจฉาและริษยาอย่างถึงที่สุดเพียงแต่ว่าพวกนางเก็บซ่อนอารมณ์เหล่านั้นเอาไว้ในส่วนลึกของจิตใจไม่ได้แสดงมันออกมา ใครกล้าเข้ามาขวางราชรถมังกรทองข้าอย่าให้เหลือ จางลั่วเฉินกล่าว แต่เดิมมีจอมยุทธที่แข็งแกร่งจำนวนหนึ่งพร้อมที่จะลงมือแต่เมื่อได้ยินเสียงของจางลั่วเฉินแล้วพวกเขาก็สลายพลังไปทันที แม้แต่จอมยุทธแห่งเผ่าวาคียังไม่กล้าที่จะอวดดีขนาดนั้น ราชรถมังกรทองเดินหน้าไปหนึ่งจ้าง พวกเขาก็ล่าถอยออกไปหนึ่งจ้างเช่นกัน ในตอนที่ราชรถมังกรทองอยู่ห่างจากมู่หลิงซีเพียง100 จ้างมันก็หยุดลง จางลั่วเฉินเดินลงไปจากราชรถมังกรทองและเดินเข้าไปหามู่หลิงซีทีละก้าวทีละก้าว ศิษย์พี่หญิงตวนมู่ข้ามารับท่านจะยินยอมไปกับข้าไหม จางลั่วเฉินเดินไปถึงเบื้องหน้าของมู่หลิงซีจากนั้นเขาก็ยื่นนิ้วชี้ออกไปที่หน้าผากของนางเพื่อสลายผนึกบนร่างกาย ในช่วงอึดใจที่ผลึกสลายไปมู่หลิงซีก็ลุกขึ้นยืนแล้วนางก็กางแขนกอดจางลั่วเฉินเอาไว้แน่นและกล่าวอย่างอ่อนโยนว่า ข้ายอมอยู่แล้วแต่หลังจากนี้ไม่ต้องเรียกข้าว่าศิษย์พี่หญิงตวนมู่แล้วนะ ให้เรียกข้าว่าหลิงซี เซียนทั้งหลายแห่งเซิ่งหมิงขึ้นบนยอดเขาเทียนมู่ไม่ขาดสายเมื่อเห็นภาพนั้นแล้วพวกเขาก็หัวเราะอย่างดีใจออกมา เซียนหญิงน้อยแห่งพรรคมารในที่สุดก็ได้เป็นหญิงขององค์รัชทายาทของพวกข้าแล้วนี่สิถึงจะเรียกว่าเหมาะสมกันราวกับเป็นกิ่งทองใบหยก ยอดบุรุษคู่ควรกับหญิงงามเป็นคำกล่าวที่งดงามมากในโลกแห่งการฝึกฝน องค์รัชทายาทของพวกข้าก็คือยอดบุรุษอันดับหนึ่งในโลกเซียนหญิงน้อยก็คือหญิงงามอันดับหนึ่งในโลกทุกคนไม่มีความเห็นต่างใช่ไหม ใครกล้าเห็นต่างข้าจัดการเอง สายตาหลายคู่ในจำนวนนั้นจับจ้องไปทางมู่หลิงซีและจางลั่วเฉินที่กำลังกอดกันอยู่ ดวงตาที่งดงามของเซียนหนังสือสามารถความสามารถเต็มไปด้วยประกาย แต่ตอนนี้มันกลับเผยความอิจฉาออกมา และในใจของนางก็มีความขมขื่นที่ไม่สามารถกล่าวมาเป็นคำพูดปรากฏขึ้นมาฮวงเยียนเฉินไม่ได้มองไปทางนั้น สายตาของนางจับจ้องไปที่พื้นดิน ในใจของนางเจ็บปวดมาโดยตลอด ภายในแขนเสื้อมือทั้งสองข้างของนางกำหมัดแน่น ทำให้ที่ฝ่ามือของนางมีเลือดสดๆหยดลงมา แต่เดิมชายหนุ่มที่อยู่ตรงหน้าควรจะเป็นสามีของนาง แต่วันนี้พวกเขาทั้งสองกลับเดินสวนทางกัน แต่เดิมหญิงสาวที่อยู่ในใจของเขาก็น่าจะเป็นนาง แต่วันนี้มันได้กลายเป็นหญิงสาวคนอื่นไปเสียแล้ว หลิงเฟยวี่ก็ไม่ได้มองไปทางนั้นเช่นกัน แต่กระบี่ที่อยู่ในมือนางกลับสั่นไหวเล็กน้อย หลิงซิวปลายตามองกระบี่เสียที่อยู่ในมือของนางแล้วกล่าวว่า เจ้าแสดงอารมณ์ออกมามากเกินไปแล้ว ข้าเปล่า หลิงเฟยวี่กล่าวเสียงเย็น หลิงซิวกล่าว สำหรับเซียนกระบี่คนหนึ่งแล้ว จิตใจจะมีผลกระทบต่อกระบี่ แค่จิตใจเกิดการสั่นไหว กระบี่ก็จะสั่นไหวตามไปด้วย หากไม่สามารถควบคุมจิตใจของตัวเองได้ ก็ไม่สามารถควบคุมกระบี่ในมือได้เช่นกัน ข้าเข้าใจแล้ว หลิงเฟยวี่กำมือแน่น ทันใดนั้นกระบี่เซียนในมือของนางก็ไม่สั่นไหวอีก สายตาของหลินสู้เซียนมีทั้งความอิจฉาและความชื่นชม นางยิ้มอย่างเจ็บปวดกล่าว จางลั่วเฉินร้ายกาจมาก สามารถเปลี่ยนแปลงชะตาของมู่หลิงซีได้จริงๆ ในขณะนั้นเอง แววตาของหลินสู้เซียนก็ขรึมลง นางมองเห็นร่างเงาสีครามที่ยืนอยู่ในลานกว้าง ลั่วสวีเดินไปทีละก้าวทีละก้าว แววตาคมกริบของเขาค่อยๆสลายไป กลายเป็นแววตาที่อ่อนโยน เขายื่นมือออกไปข้างหนึ่งแล้วกล่าวว่า สู้เซียน เจ้าจะยอมไปกับข้าไหม หลินสู้เซียนจ้องมองลั่วสวี แต่สิ่งที่เห็นตรงหน้ากลับเป็นภาพที่ลั่วสวีบุกเข้ามาในเขาอูติงเพียงลำพัง ร่างกายของเขาเต็มไปด้วยเลือด เหมือนกับว่าได้ย้อนเวลากลับไปในเมื่อ200 ปีก่อน หลินสู้เซียนน้ำตาไหลออกมา และนางก็ค่อยๆยื่นมือข้างหนึ่งออกไป แต่มือของนางยื่นออกไปได้เพียงครึ่งทางมันก็หยุดลง หลินสู้เซียนส่ายหัวและกล่าวว่า ไม่ ข้าขอโทษ ข้าไม่สามารถไปกับเจ้าได้ ลั่วสวีเหมือนถูกสายฟ้าฟาด เขากัดฟันแน่นและกล่าวว่า เจ้าโทษข้าเพราะว่าข้ามาช้าเกินไปใช่ไหม หลินสู้เซียนส่ายหัวอีกครั้ง กล่าว เจ้าสามารถมาถึงที่นี่ได้ ข้าก็พอใจมากแล้ว แต่ผ่านไปถึง200 ปีแล้ว พวกเราไม่ได้เป็นพวกเราเหมือนก่อนหน้านี้อีกแล้ว มันกลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ กลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว ข้าขอโทษ ข้าขอโทษ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าเมื่อ200 ปีก่อน หรือจะเป็นเจ้าในตอนนี้ ในใจของข้าก็มีวันเปลี่ยนแปลง ให้โอกาสข้าอีกสักครั้ง ต่อจากนี้ไปข้าจะใช้ทั้งชีวิตของข้าปกป้องเจ้าเอง จะไม่มีใครสามารถแยกพวกเราออกไปจากกันได้อีกแล้ว ลั่วสวีกล่าว หลินสู้เซียนไม่กล้าสบตาลั่วสวีนางหมุนตัวเตรียมที่จะเดินจากไป แววตาของลั่วสวีมีความเด็ดขาดอย่างที่สุด เขายื่นมือออกไปคว้าแขนของหลินสู้เซียนอย่างรวดเร็ว จากนั้นเขาก็ดึงนางเข้าไปในอ้อมอกของเขา ไม่ว่าจะสามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้หรือไม่ยังไงก็ต้องลองดูครั้งก่อนพวกเราต่างก็ปล่อยให้เป็นไปตามชะตากรรมก็ให้เกิดความเสียใจและเสียดายขึ้นมาไม่รู้ตั้งกี่เท่า ครั้งนี้ข้าจะเป็นผู้กำหนดชะตากรรมด้วยตัวของข้าเอง ลั่วสวีโอบกอดหลินสู้เซียนเอาไว้และเขาก็กลายเป็นลำแสงพุ่งออกไปจากเขาเทียนมู่จางหายไปท่ามกลางก้อนเมฆบนท้องฟ้าทันที เฮ้ยลั่วสวีชิงตัวของหลินสู้เซียนไปแล้วเหนือกว่าจางลั่วเฉียนเสียอีก หลินสู้เซียนคือภรรยาของผู้นำเซียนแห่งตระกูลฉีแต่กลับถูกลั่วสวีโอบกอดและพาตัวไปเช่นนี้พวกเจ้าดูนั่นผู้นำเซียนแห่งตระกูลฉีโกรธจนหน้าเขียวไปแล้ว ยิ่งกว่าหน้าเขียวแล้วนั่น ไม่ใช่ว่าผู้นำเซียนแห่งตระกูลฉีน่าสงสารยิ่งกว่าชิววี่หรอกหรือชิววี่ถูกชิงตัวว่าที่ภรรยาไปเท่านั้น เมื่อได้ยินดังนั้นเพลิงโทสะในใจของชิววี่ก็ลุกโชนออกมาถึงภายนอกร่างกายของเขาเต็มไปด้วยเปลวเพลิง ว่าที่ภรรยาของเขากลับถูกจางลั่วเฉินโอบกอดเอาไว้ในงานแต่งนี่มันเป็นเรื่องที่เสียหน้าขนาดไหน จางลั่วเฉิน เจ้ากล้าสู้กับข้าไหม ชิววี่กล่าวเสียงขรึม ลำพังเจ้าคู่ควรที่จะเป็นคู่มือขององค์ทายาทที่ไหนกันล่ะ ข้าจะจัดการเจ้าเอง บรรพบุรุษตระกูลใช่เดินออกมาและแสดงเขตแดนวิญญาณเซียนคุมร่างของชิวี่เอาไว้ ชิวี่รู้ดีว่าเขาไม่ใช่คู่มือของบรรพบุรุษแห่งตระกูลใช่ เขาตะโกนเสียงดังก้อง หากว่าพวกเจ้าฆ่าเขาแล้วก็เหมือนกับการที่เจ้าทำลายแก่นรากของโลกคุลุนไปหลังจากที่จักรพรรดิหญิงกลับมาแล้วนางจะต้องฆ่าเจ้าอย่างแน่นอน ยังกล้าขู่ข้าอีกเหรอ บรรพบุรุษตระกูลใช่หัวเราะมือของเขามีแสงเซนแสบตาเปล่งประกายออกมาพร้อมที่จะฆ่าชิววี่ด้วยฝ่ามือเดียว หยุดฮวงเยียนเฉินลุกขึ้นยืนนางจ้องมองไปทางบรรพบุรุษแห่งตระกูลใช่ จากนั้นสายตาของนางก็เบนกลับมาที่จางลั่วเฉินแล้วกล่าวว่า จางลั่วเฉิน หากว่าเจ้าจะพามู่หลิงซีจากไปเพียงอย่างเดียวข้าก็จะสัญญากับเจ้าว่าราชสำนักจะไม่ทำอะไรพวกเจ้าเลย พวกเจ้าสามารถออกไปจากที่นี่ได้อย่างปลอดภัย แต่ชิวี่คือต้นหูโถงเทพ และยังเป็นแก่นรากของโลกคุนหลุนในอนาคตอีกด้วย จักรพรรดิหญิงมีคำสั่งเทพออกมาให้ราชสำนักปกป้องเขาเอาไว้ หากว่าเจ้าฆ่าเขาตายเจ้าก็คือศัตรูของประเทศศูนย์กลางที่หนึ่ง จางลั่วเฉินได้ค่อยหมุนตัวไปหันไปมองฮวงเยียนเฉินแล้วกล่าวว่า ข้ามาที่เขาอูติ่งเพื่อมาฆ่าเขา ลำพังเจ้าจะมาขวางข้าเอาไว้ได้ล่ะ ที่หน้าผากของฮวงเยียนเฉินมีของเหลวสีเงินหยดลงมามันกลายเป็นกระบี่เซียนเล่มหนึ่งสายตาของนางจับจ้องไปที่จางลั่วเฉินกล่าว ข้าจะสู้กับเจ้าหากข้าชนะเจ้าต้องปล่อยชีวีไป แต่ถ้าหากเจ้าชนะข้าใช้กระบี่หุ้นหยวนบั่นคอของข้าเอง เช่นนี้แล้วจะสามารถสลายความเกลียดแค้นในใจของเจ้าได้ไหม จางลั่วเฉินมองลึกเข้าไปในดวงตาของฮวงเยียนเฉินแววตาของเขากลับทีวีความโหดเหี้ยมขึ้นมาอีก มู่หลิงซีส่ายหัวกับจางลั่วเฉินนางกังวลว่าเขาจะสู้กับฮวงเยียนเฉินจนเกิดอันตรายถึงชีวิตขึ้นมาจริงๆโครม ข้างกายของจางลั่วเฉินมีหลุมดำปรากฏขึ้นมา ร่างอรชรของหันชิวเดินออกมาจากหลุมดำนั้น ไอพลังเย็นเฉียบแผ่กระจายออกมาจากร่างกายของนาง นางหัวเราะแล้วกล่าวว่า ให้ข้าสู้กับเจ้าจะดีกว่าจะได้จัดการเจ้าแทนจางลั่วเฉินได้พอดี และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ